มันก็ไปทิ้งแล้วมันก็ไปรวมกับถังกับขยะอื่นเหมือนเดิม มันก็ไปอยู่ในรถเหมือนเดิมพอร่วมโครงการก็ได้แยกว่า
ทิ้งแบบไม่เทรวมอย่างก็คือขยะทั่วๆไปถังหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ขยะเปียก อย่างเช่นเศษอาหารหรือเปลือกส้มเปลือกกล้วย เราก็จะเป็นอีก
อืม
ถังหนึ่งเพื่อจะเอาอาหารเปียกเนี้ยไปเลี้ยงหนอน
อืม
นะคะก็เอามาเทอย่างนี้ รวมให้หน่อย
แค่นี้
แค่นี้เองนะคะ
ใช่ใช่ไม่ถ้าเป็นกระดูกใช่
เสร็จปุ๊บเดินไปถังเขียวที่จะวางไว้2จุด
เสร็จแล้วก็ จ้าทิ้งเลยนะคะตึ้ง
ทิ้งเลยนะครับโอเค
เย้
มันก็ดีเป็นสัดส่วนดีนะหมายว่าถ้าเกิดเราทิ้งรวมกันมันก็จะเหม็นคละคลุ้งทั้งเศษอาหารทั้งถุงพลาสติกทั้งอะไรอยู่ใน
แต่ถ้าไม่มีน้ำแล้วเนี่ยไม่หนักขนาดนั้นแล้วนะฮะ
ไม่หนักไม่หนัก
เพราะว่าขยะเปียกเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ได้เวลาอัดเข้าไปน้ำจะไม่หยดตามพื้นตามหมู่บ้าน
อืม
แต่ขยะแห้งถ้าแยกแล้วอ่ะมันก็ไม่หนักสำหรับพนักงานสำหรับคนยกขยะมันก็ดีมันเอาไปทำอย่างอื่นได้
อืม
เวลารถขยะมาเก็บเนี่ย มันก็จะไม่มีน้ำของอาหารที่เปียกบีบ หกตามถนน
ที่มันเป็นขยะเปียกเศษอาหารเศษผักอะไรอย่างเงี้ยมันได้กำจัดออกไปที่หนึ่งแล้วก็เศษที่เราทิ้งในถังปกติมันก็จะมีแต่พวกพลาสติกสะอาดขึ้นอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ดูแล้วในถังขยะบ้านเรา
น้ำไม่หยดเรี่ยราดด้วย อันนี้คือดีมากมันจะไม่
อืม
มันดูว่ามันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีเนาะเพราะว่าเศษอาหารก็จะได้ไม่เหม็นนะคะ แล้วก็ลูกก็ชอบ
อืม
เรียกยังไงอะมันก็เป็นแบบว่า เป็นระบบระเบียบก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันรณรงค์เขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามอะไรเงี้ยค่ะทางนู้นมาก็โอเคนะป้าว่าโอเคอะเขาใส่ใจอะค่ะ
อืม อืม อืม
ก็อยากให้มีโครงการอย่างนี้แบบทุกหมู่บ้านอ่ะ
อืม
ใช่ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเพราะว่ามันก็ดีอ่ะคนพนักงานเก็บขยะได้แบบ ไม่หนัก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาทำโครงการดีๆ อย่างนี้ให้ชุมชนนะคะ ก็อยากให้มีไปเรื่อยๆค่ะ ทำโครงการอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ